สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ ตอนนี้แม่นมเปรี้ยวหรือนูน่ามาที่ สถานีขนส่ง นะคะรังสิตนะคะ เป็นสถานีขนส่ง รถโดยสารนะคะ กำลังดูอยู่นะคะว่ามีรถไปสกลนครหรือเปล่า นูนาต้องการเดินรถไปสกลนครค่ะ สถานีขนส่ง ทางไป ภาคเหนือภาคอิสาน จำหน่ายตั๋วรถ ไปนะคะ มี รถตองเก้า บริษัทบขสตองเก้า999 VIP ชานทัวร์ ขอนแก่นอุดรบึงกาฬ สารคามหนองคาย บึงกาฬไม่ถึงสกลนคร ทางนี้ไป VIP สมบัติทัวร์หนองบัว ลำพูไม่ถึง ขอนแก่น ทางนี้แอร์ รถแอร์โชคล้ำเลิศ บึงกาฬ อุดรหนองคาย ไม่มีสกลนครเหมือนกันอ่ะ407พัฒนาก็ไม่มีนะคะ ไม่มีไปกรุงไปสกลนครเนาะเราต้องการ เดินทางไปสกลนครนะคะหนูนาจะเดินทางไป พรุ่งนี้นะคะ มาดูก่อนนะคะว่า มีรถเดินทางไหม มาติดต่อ ก่อนนะคะ เขาบอกทุกเส้นทางห้องจำหน่ายตั๋วสถานีเดินรถรังสิตภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ของบขสนะคะ ทุกเส้นทางติดต่อที่นี่หนูนาขออนุญาตพักไว้ก่อนนะคะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนจ้าถ่ายไว้ก่อนแป๊บนึง เที่ยวเช้านะคะ 7:30รถออก รถมาจากหมอชิดมาจอดที่นี่เหรอคะ หรือเริ่มที่นี่เลย อ๋อรถออกมาจากหมอชิดนะคะ มา จอดที่นี่ ได้ตั๋วแล้วนะคะ VIP ไม่มีนะคะ มีแต่ รถตองเก้าธรรมดา รถออกประมาณ7 โมงจากหมอชิด 7:20รอที่ชานชาลา 5 ถึง 9พรุ่งนี้เช้านะคะ 7:30ถึงนี่เนาะ อือฮึ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ ที่สกลนครค่ะ อาจจะถึงเย็นๆนะคะ หนูนาก็จะไป อยู่กับนมเปรี้ยวแล้วก็เจ้าขาวหนูดี นะคะคืนพรุ่งนี้ ไปหาน้องหมานะคะนมเปรี้ยวกับหนูดีจ้า เจอกันเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ไปทำภารกิจนะคะ เปลี่ยนสังกะสีให้น้องหมา บ้านพ่อต่อ และอาจจะทำรั้วกันน้องหมาบ้านลุงละก็มาขี้ใส่บ้านพ่อต่อด้วยนะคะ เจอกันค่ะพรุ่งนี้ค่ะ กดไลค์เป็นกำลังใจหนูนาหน่อยเด้อพี่น้อง สวัสดีนะคะ